สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง SisPla พาไป ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เป็นเวลา สี่ วัน สาม คืน ไปสัมผัสบรรยากาศแบบชุมชนชาวจีนยูนนานกับหมู่บ้านรักไทยที่แม่ฮ่องสอน หมู่บ้านที่ตั้งอยู่บนดอยสูงสุดของแม่ฮ่องสอน ไปชมไร่ชาวิวทิวเขาที่ทำให้ใจฟู ถ้าพร้อมแล้ว ไปเที่ยวพร้อมกันค่ะ สำหรับ Day หนึ่งนะคะ เราขอเล่าย้อนไปก่อนเนาะ เนื่องจากว่า Day หนึ่งเราเดินทางออกจากที่กรุงเทพในตอนช่วงค่ำๆค่ะ ก็มาถึงที่สนามบินเชียงใหม่ตอนประมาณ สามทุ่ม เราก็นั่งรถเข้ามาที่โรงแรมนะคะ เราเลือกโรงแรมพักแบบใกล้ๆสนามบินเลยค่ะ ค่ารถนะคะ เริ่มต้นจากสนามบินมาที่โรงแรมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ โรงแรมที่เราเลือกพักก็คือโรงแรม V Terminal Hotel ค่ะ
สำหรับตอนนี้นะคะ เราก็มาเริ่มต้นวันเติมพลังกันด้วยที่ร้านโจ๊กทรงเอ็ดค่ะ นี่ เขาบอกว่าเป็นร้านโจ๊กเจ้าดังของเชียงใหม่เราก็เลยจะมาชิมกัน จากที่เห็นนะคะ ก็จะมีเมนูทั้งโจ๊กข้าวซอยติ่มซำข้าวต้มต่างๆ กาแฟต่างๆนะคะ ก็เมนูเยอะแล้วก็หลากหลายเลยทีเดียวเนาะ
หลังจากที่เราเติมพลังมื้อเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ Day สองในวันนี้ plan ของเราจุดมุ่งหมายก็คือไปที่บ้านรักไทยกันค่ะ ซึ่งระหว่างทางนะคะ เราก็จะแวะเที่ยวไปตามจุดต่างๆไปเรื่อยๆ การเดินทางนะคะ ใช้เวลาจากเชียงใหม่ไปถึงบ้านรักไทย ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงค่ะ โดยทริปนี้นะคะ เราเช่ารถตู้บวกคนขับนะคะ วันละ สองพัน บาทไม่รวมค่าน้ำมันนะคะ ซึ่งพี่เขามีความชำนาญในการขับรถเป็นอย่างมากเลยค่ะ ระหว่างทางที่ไปนี้นะคะ ก็จะผ่านโค้งมากมายเลยนะคะ แนะนำเลยค่ะว่าให้ทานยาแก้เมารถมาก่อนเลย เราก็นั่งรถมาเรื่อยๆค่ะ จุดแวะเที่ยวที่หนึ่งของเราค่ะ คือสะพานท่าปายค่ะ
อืมจุดเที่ยวที่หนึ่งแล้วค่ะ ที่เรา plan มาก็คือเราจะมาแวะกันที่สะพานประวัติศาสตร์ท่าปายนะคะ ก็ มึนเมารถอยู่เหมือนกันเนาะ
ไม่รู้หลับ
หลับหลับกินยาแก้เมาแล้วก็หลับมาเลยค่ะ ตื่นมาอีกทีก็ถึงสะพานประวัติศาสตร์พาท่าปายแล้ว
และจุดแวะเที่ยวที่สองของเรานะคะ เราก็จะไปทานมื้อกลางวันกันที่หมู่บ้านสันติชน ซึ่งหมู่บ้านสันติชนนะคะ ก็จะเป็นแบบอารมณ์เหมือนชุมชนจีนยูนนานเหมือนกัน อยู่ไม่ไกลจากอำเภอเมืองปายนะคะ มาประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเท่านั้นเอง ซึ่งที่นี่นะคะก็จะเป็นแบบมีร้านค้าร้านของฝาก ร้านอาหาร ร้านน้ำชา มีกิจกรรมให้เล่น โดยไฮไลท์กิจกรรมที่นี่ก็คือการโล้ชิงช้าค่ะ แล้วก็ยังมีร้านเช่าชุดจีนให้เช่าด้วยค่ะ ซึ่งบรรยากาศที่นี่ก็คือได้ feel อารมณ์แบบเหมือนอยู่จีนมากเลยค่ะ มีกำแพงเมืองจีนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ผักกาดแมวอะนี่ลาบ ลาบยูนนาน
อ้าวยังขาดอะไรอย่าง
ครบแล้วก็สี่อย่างไง
นะ
ขาดน้ำแข็ง
ไปค่ะ ไปเที่ยวกันต่อค่ะ หลังจากที่เราเติมพลังมื้อเที่ยงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จุดมุ่งหมายของเราในวันนี้ก็คือบ้านรักไทยค่ะ ซึ่งเราต้องนั่งรถผ่านไม่รู้อีกกี่โค้งค่ะ ซึ่งเราก็หาข้อมูลมานะคะ เขาบอกว่าจากเชียงใหม่ถึงบ้านรักไทยเนี่ย จะต้องผ่านโค้งไปทั้งหมด สี่พันแปดสิบแปด โค้งค่ะ เรียกว่าอาการหนักเลยทีเดียว ก็แนะนำนะคะ ทานยาแก้เมารถมาก่อนเลย หลังจากที่เราฝ่าฟันโค้งสารพัดโค้งมาแล้วนะคะ เราก็มาถึงที่หมู่บ้านรักไทยชุมชนชาวจีนยูนนานกันแล้วค่ะ ถึงที่บ้านรักไทยประมาณบ่ายสามกว่าๆได้ค่ะ ซึ่งเราก็จะเข้าไปที่พักกันนะคะ ที่นี่มีที่พักมากมายเลยค่ะ แต่ว่าเราจองกันมาที่นงนุชบ้านรักไทยค่ะ
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านรักไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า เราพักกันที่นงนุชรีสอร์ทนะคะ ถึงตอนประมาณสามโมงครึ่งเนอะคือไม่รู้ขึ้นเขาลงเขามาไม่รู้กี่ลูกเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมที่พักของเรากันก่อน นี่ค่ะ เราพักเป็นห้องโจชินนะคะ ห้องนี้เลย อืม room tour ค่ะ ห้องแบบสี่คน อ่า มีมุมจิบชา ตรงนี้เป็นน้ำนะคะ ขอดูห้องน้ำหน่อย อ๋อ เค เหนื่อยไหมฮะ
ไม่เหนื่อยดีโชคดีที่ไม่อ้วก
เราขึ้นเขาลงเขามาไม่รู้กี่ลูกลูกนะ ไกลสุดนะนี่
ชาอะไร
น้ำชาแล้วก็น้ำส้มนะคะ แดดสุดๆ ไปค่ะ เราจะไปสำรวจ แถวๆนี้กันเนาะ สำหรับโปรแกรมวันนี้ไม่มีอะไรก็จะสำรวจแถว บ้านรักไทย รอกินหมูกระทะตอนเย็น พรุ่งนี้ค่อยไปถ่ายรูปที่รีวายจ้ะ แถบตรงนี้ที่พักเยอะมากนะคะ แต่ก็จองยากแล้วก็เต็มไว อย่างตรงนี้ก็คือ นี่ฮาว นี่นี่ฮาวฮะ ริมหมอกจาตารักไทย อากาศเย็นๆอยู่นะ อืมแต่ข้างบนเขาก็ต้องนอนกันริมริมน้ำไง เป็นหมาล่าฮอตพอตใช่ นี่ก็เป็นชาสารักไทยนะคะ mission ของเราคือเราจะไปหาชุดเช่าชุดจีนถ่ายรูปกันค่ะ เห็นเขาว่าที่นี่มี นี่ไง เจอแล้ว นี่ไง ขอถามชุดแป๊บนึง ค่ะ หนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเช่าชุดตอนเช้าเลยนะ ใช่ วันก็ใส่ด้วย มีชุดฮ่องเต้ด้วย ใส่ล่องเรือมันจะได้เข้าไง แล้วแม่ลองยืนหน่อยดิ ไปพ่อไปยืน เนี่ยซื้อเขาซื้อของฝากซื้อที่นี่ไปเลย
ชาไป
ใช่ เดี๋ยวซื้อขากลับเดี๋ยว
สิบรสชาติค่ะลูกค้า
โอ้โห สิบรสชาติ
ถ้าขายดีเดี๋ยวจะเอาตัวขายดี
เออเอาขายดีก็ได้
องุ่นแดงตัวนี้ปีเดียวที่ขายดีนะคะ ตัวนี้องุ่นแดงปีหนึ่งกินง่ายค่ะ
แต่เดินไปก็เมาเลย
อืมเดินกลับไปไปเมา และอันเนี้ย เขาซื้อกันนะแนะนำมัน
อันเนี้ย
นี่ไม่หวานไม่ไม่ใช่มัน
เข้ม
แบบนี้
มันเนี่ยมันคือฝืน
ตัวนั้นจะช่วยลดความดัน
คืนคืนนะอ่ะอ่ะเอาปีเดียวก็ฮะแต่มันเดินมาไกลอ่ะ เขาก็เป็นร้านร้านหม่าล่า
จุดถ่ายรูปสุดว้าวนะคะ ริมทะเลสาบเราไปที่ภูน้ำรักไทยรีสอร์ทค่ะ ซึ่งที่นี่ก็จะมีร้านอาหารร้านหม่าล่านะคะ และยังมีจุดถ่ายรูปเป็นสะพานติดกับวิวทะเลสาบแบบนี้เลยค่ะ และที่ถ่ายรูปต่อไปนะคะ เราไปกันที่บ้านชาสารักไทยรีสอร์ทค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้าพักนะคะ แต่ที่นี่เขาให้ขึ้นไปถ่ายรูปวิวไร่ชาได้ค่ะ แต่ไม่สามารถเข้าไปในส่วนของที่พักได้นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นแบบว่าที่พักอยู่บนเนินเขานะคะ
เหนื่อยอยู่นะ
เราต้องเดินขึ้นไปค่ะ มีความเหนื่อยแต่ว่าก็จะได้มุมวิวสูง มองเห็นทะเลสาบได้อย่างเต็มตาเลยค่ะ
ถ้าใครนอนชาสาบ้านรักไทยนะคะ ก็คือต้องมีความขึ้นบันไดแบบนี้นะ เหนื่อยอยู่นะ หอบเลยอะ แต่ว่าก็จะได้วิวแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ วิวมุมสูง แต่ว่าเดินเหนื่อย เหนื่อยมาก ที่นี่ก็เต็มวัยนะคะที่พัก
มันมีอะไรมั่งยอดน้ำค้าง
ยอดน้ำค้างหอมหม่งลีค่ะ
หอมหมื่นลี้
แล้วก็มีตัวหนึ่งดอกไม้ดอกไม้ที่จะมีที่ร้านชาสาร้านเดียวค่ะ
อืม
แต่ละครั้งนะคะ สามารถเติมน้ำได้เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ยังสามารถชงได้อีกประมาณสามครั้งนะคะ
ต้องดมก่อน
อันนี้ยอดน้ำค้างนะคะ
ยอดน้ำค้าง
ใช่ค่ะกับหอมจะช่วยลดความดันเบาหวานลดคอเลสเตอรอลค่ะ
หอม ก็หอมอยู่นะ คืนนี้ไม่หลับ <laughs> กินชาแล้วไม่ค่อยหลับ
เดี๋ยวกินไวน์เข้าไปก็หลับ ซื้อไวน์ฝากไว้สองขวด
เป็นไง มันอ่อนอ่อน
อ่อนกำลังดีถ้าเกิดนานกว่านี้
มันอ่อนนะ
ก่อนหนึ่งรอบค่ะ
นานกว่านี้มันนี่ไงเข้ม
รสรสมันอ่อน
ต้องหลี
อันนี้หอมมือนี่มันหอมคนละแบบ
หอมคนละแบบ
อันนี้หอมคนละแบบ
ต้องลองชิมดูก่อนค่ะ
เออหอมคนละหอมแบบหอมลึกกว่า รสชาติ
ฉันเอายอดยา
ยอดน้ำค้าง <laughs> ยอดยา ยอดน้ำค้าง
ก็มีอีกอย่างนะเว้ยมะลิเห็นคนเชียงจังเลยแต่ไม่เอา
อ๋อ อันนี้เข้มอ่ะ เออใช่ยอดน้ำค้างอร่อยกว่า
เอออันนี้มัน
แล้วน้ำค้างนี่จะเป็นตัวที่ตัวท็อปของที่นี่เลยค่ะ
อืม
เอามา
ค่ะ นี่อยู่ที่ร้านอาหารรีวายปะ ตรงตรงนั้นว่างปะคะ ว่างเนาะ
กี่ท่านคะ
สี่
ถ้าสี่ท่านแนะนำไป
อ๋อ บาร์บาร์ได้ไหม
บาร์ได้ครับแต่แนะนำเป็นบาร์บนนี้เลยครับก็เอารถจะเป็นสี่ที่ตรงนู้นก็ได้นะ
อันนี้อันนี้จะเก็บแล้วใช่ปะ ตรงนู้นน่ะน่ะอยากได้นู้นโอเค
ได้ครับ
ไปเลย ริมในสุด เป็นบาร์นะ
ก็เอาพอดีพอได้มัน
ก็เอาขาหมูก่อน
เออขาหมูมันโถมาก่อนแล้วก็
เนี่ย
เออ
ขาหมูหม้อไฟ เหรอ ใช่ขาหมูกับหมันโถ
และเมนูสุดฮิตถ้าเรามาบ้านรักไทยแล้วนะคะ เขาจะต้องไปทานขาหมูหมั่นโถกันค่ะ ซึ่งร้านอาหารที่นี่ก็จะมีหลากหลายด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรีวายรักไทยนะคะ เขาก็ทำทั้งรีสอร์ททำทั้งร้านอาหารนะคะ บ้านชาสารักไทยก็เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองชิมขาหมูหมั่นโถกันจ้า
ขาหมู ก็ไม่ได้ละลายเท่าไหร่นี่นะ ต้องตุ๋นต้องตุ๋นนานกว่านี้ กลับห้องค่ะกลับห้อง บรรยากาศค่ำคืน ห้องเรา ตอนเย็นฮะกลางคืน เทไปอีก
หมดขวดอ่ะสี่แก้วอ่ะให้หมดขวดไปเลย
ก็คือที่เราจ่ายมาในราคา หกพันเก้าร้อย ใช่ป่ะ ก็จะได้ห้องพัก อ่า ตอนกลางวันมี afternoon tea แล้วตอนเย็นก็มีหมูกระทะให้ด้วย ตอนเช้าก็จะมีอาหารเช้าด้วยจ้ะ เสร็จประมาณนี้ กินไปค่ะ
ถึงแล้วเหรอ
เคล้าอากาศเย็น
กินหมูกระทะแก้หนาว
สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ เราไปใส่ชุดจีนมาค่ะ ทำผมได้เร็วแค่นี้แหละ เป็นหญิงสาวชาวบ้าน ตอนนี้เรากำลังล่องเรือนะคะ นี่ นี่คือเรือของเรา จะเอาชุดนั้นก็มีคนจอง เขาจองเอาไว้แต่เมื่อคืน ก็เลยเป็นท่านจอมยุทธปลอมตัวกัน ไม่ได้ถอดอะไรเลยเขาใส่กลับใส่ที่มีอย่างนี้หมดเลย
อ๋อ
กางเกงยีนเสื้ออะไรอยู่ข้างในหมดเขาเก็บให้
ก็ยังดี
ชุดชุดละร้อยใช่หนูบอกว่าทันไหมคะหกโมงสี่สิบเรื่องนะทันค่ะ เขาก็เปิดรอไว้แล้ว
คนเดียวเหรอ
สองคน
อืม
ค่าเช่าชุดชั่วโมงละร้อยค่ามาจำชุดละหนึ่งพัน
เออเพราะว่านงนุชเขาเพิ่งมีเรือไม่ใช่เหรอ โอ้โหแล้วเราไปฝึกหัดพายมาจากไหนอ่ะ
อาชิมชาไปสิไป
กินแล้วกินแล้ว
อ๋อ
อันนี้สองใบนี่กิน
ก็มีชาให้ด้วยนะคะ น้องเขาก็จะพายไปเรื่อยๆ สำหรับการล่องเรือในทะเลสาบยามเช้านะคะ เราจองมากับนงนุชรีสอร์ทเช่นเคยค่ะ ซึ่งที่นี่เขาจะมีท่าเรือขึ้นที่หน้ารีสอร์ทโดยเฉพาะเลย ค่าเรือนะคะ นั่งสี่คน ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ก็จะมีชาให้จิบด้วยนะคะ รอบระยะเวลาในการล่องเรืออยู่ที่ สี่สิบ นาทีต่อหนึ่งรอบค่ะ เราจองในเวลา หกโมงสี่สิบ มา ซึ่งวันนี้โชคดีมากค่ะที่มีหมอกขึ้นยามเช้า เย้ล่องเรือมาประมาณ สี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะกลับท่าที่พักเพื่อขึ้นไปทานอาหารเช้า เวลาที่เหมาะสมสำหรับการมาล่องเรือคิดว่าอยู่ในช่วงประมาณ หกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมง เพราะว่ามันจะเริ่มมีไอแดดแล้วก็มีหมอกที่น้ำเนี่ยขึ้นมาเยอะ ถ้าสายกว่านี้ก็น่าจะไม่เห็นแล้ว แล้วก็ถ้าแบบเช้ามากก็จะมองไม่ค่อยเห็นแสงอีกเนี่ย ประมาณหกโมงครึ่งประมาณนี้กำลังดีเลยตอนนี้เรามาอยู่กันที่รีวายรีสอร์ทค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้าพักที่นี่นะคะ แต่เขาให้เราขึ้นไปชมไร่ชารีสอร์ทของเขาได้ ค่าเข้าก็จะคนละยี่สิบนะคะ ถ้ามีรถตู้ค่ารถก็จะมีค่ารถด้วยนี่ นี่ ดอกสะพญาเสือโคร่งแต่ว่า ยังบ่ ยังบ่บานเด้อ
รีวายรักไทยรีสอร์ทนะคะ เป็นที่พักสุดฮิตฮอตในบรรดาบ้านรักไทยทั้งหมดเลยค่ะ ต้องจองกันข้ามปีเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้าพักที่นี่ค่ะ แต่เราสามารถเข้าไปชมไร่ชา เข้าไปถ่ายรูปวิวมุมสูงได้นะคะ ค่าเข้าคนละ ยี่สิบ บาทค่ะ แล้วก็จะมีเก็บค่าจอดรถอีกคันละสี่สิบบาทด้วยค่ะ
เราจะเดินขึ้นไปบน เก่งจีนชมวิวของรีวายนะคะ ทางชันมาก เหนื่อยมาก นี่ถ้าเราต้องอยู่บ้านบนๆอ่ะ เราจะเหนื่อยขนาดไหน ดูสิ
เครื่องไฟฟ้าอย่างเดียวเลย
ดู มันสูงมากเลยนะ แล้วที่เนี้ยจองยากมาก เต็มไวสุดๆ นี่เราจะขึ้นมาอันนี้ วิวคือสุด อุตส่าห์ขึ้นมาถึงจนได้
มันพอได้ฉี่แล้วมันก็มีแรง
เอ้ย นี่มองกล้องนี้ ตอนนี้เราอยู่กันที่ปางอุ๋งแล้วค่ะ เป็นอุทยานด้วยเนาะ มาจากบ้านรักไทยไม่นานนะคะ ที่นี่เรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์แดนไทยแลนด์นะจ๊ะ เขามีให้ล่องเรือด้วยนะ ล่องแพแต่ว่าเวลาเราไม่พอเราก็เลยจะไม่ล่อง
สำหรับปางอุ๋งนะคะ เป็นที่ที่ใครๆต่างขนานนามว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แดนเมืองไทยค่ะ บรรยากาศที่นี่นะคะก็จะเป็นทิวสนสูงใหญ่ค่ะ รายล้อมอ่างเก็บน้ำที่สงบนิ่ง กิจกรรมสุดฮิตของที่ปางอุ๋งก็คือการล่องแพไม้ไผ่แล้วก็แคมปิ้งกันค่ะ สำหรับ Day สาม นะคะ หลังจากที่เราเช็คเอาท์ออกจากที่พักแล้ว แวะถ่ายรูปที่รีวายรักไทยรีสอร์ทแล้ว แล้วก็แวะเข้าไปเที่ยวที่ปางอุ๋งเรียบร้อยแล้วนั้น วันนี้เราจะลงไปนอนกันที่เมืองปายค่ะ โดยระหว่างทางเราก็จะลัดเลาะเที่ยวอีกเช่นเคย โดยมื้อเที่ยงเราจะไปทานกันที่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านจะโบ
ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนส้มนพฤทธิ์ปางมะผ้าค่ะ แวะมาถ่ายรูปกับไร่ส้มก่อน ที่จะไปเมืองปายกัน ค่าเข้าที่สวนนี้คนละยี่สิบบาทนะคะลูกเก่งมาก ดูสิ สวยสุด
โอ้ทรงสวยๆอย่างนี้ตีอยู่นอก
ๆ นี่ลูกเล็กแล้วก็แบบกำลังเติบโตเป็นแบบนี้นะคะ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาเช็คอินกันที่ปายแล้วนะคะ อยู่ใกล้ๆกับถนนคนเดินเนอะชื่อเมอร์ดิโอปายจ้ะ ห้องก็ ระ ประมาณนี้ อะไรเอ่ย ดูเลย อ๋อ นี่ค่ะ วิวเมืองถนนคนเดิน
สำหรับถนนคนเดินเมืองปายนะคะ จะเริ่มในช่วงเวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ โดยร้านค้าก็จะออกมาตั้งอย่างมากมายเลย ก็จะปิดถนนให้เป็นถนนคนเดินนะคะ ที่นี่มีร้านขายของ มีขายของฝากของกินมากมายเลยค่ะ
ข้าวก็น่ากิน ตรงนั้นไม่ได้เรื่องเลย
มื้อเย็นที่เมืองปาย สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพระธาตุแม่เย็น อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เช้าวันนี้บรรยากาศเป็นแบบนี้ หมอกเต็ม
เช้าวันใหม่ Day สี่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะเดินทางกลับกทมกันในช่วงเย็นๆเนาะ เช้านี้เราจะแวะเที่ยวกันที่พระธาตุแม่เย็นที่แม่ฮ่องสอนกันก่อน แล้วก็จะตีลงไปที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ ใช้เวลาเดินทางตั้งจากอำเภอเมืองปายไปถึงที่เชียงใหม่นะคะ ใช้เวลา สาม ชั่วโมงกว่าค่ะ
ร้อยแล้วเนอะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเฮือนเพนนะคะ เป็นร้านแบบอาหารพื้นเมืองอาหารเหนือเนาะ จริงๆเราจะไป ร้านเฮือนม่วนใจก็ปิด ร้านเกยเจียงใหม่ก็ปิด ก็เลยมาจบที่ร้านเฮือนเพน เดี๋ยวไปดูหน้าตาอาหารกันจ้า
และเราก็เดินทางมาถึงเชียงใหม่ประมาณเที่ยงกว่าๆค่ะ เราก็เลยแวะไปทานอาหารเหนือกันที่ร้านอาหารเฮือนเพน รสชาติดีจัดจ้าน เป็นร้านอาหารเหนือแบบต้นฉบับที่เปิดมานานมากกว่า สี่สิบ ปีค่ะ
ตอนนี้อยู่วัด ศรีสุพรรณค่ะ เป็นวัดอุโบสถเงินหลังแรกของโลกนะคะ วันนี้เรามาเป็นครั้งที่สองแล้ว ไปชมความสวยงามกัน
หลังจากมื้อเที่ยงที่เราอิ่มท้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปเที่ยวไหว้พระวัดดังต่างๆในเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นวัดพระสิงห์หรือว่าวัดโรคโมลีนะคะ แล้วก็จะปิดท้ายกันด้วยช้อปปิ้งของฝากที่ตลาดวโรรสเป็นอันจบทริปค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับทริปเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน สี่ วัน สาม คืนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เที่ยวถูกใจพอจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้ไปเที่ยวตามกันบ้างไหมเอ่ย ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ถูกใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง SisPla พาไป แล้วเจอใหม่กันคลิปหน้า วันนี้ สวัสดีค่ะ